สวัสดีค่ะ บริษัทสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีภัณฑ์จำกัดมหาชน คลังท่าเรือ สยามสุขสวัสดิ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ การอบรมความปลอดภัยสำหรับพนักงานขับรถ ที่เข้ารับแก๊สณ คลังสุขสวัสดิ์ ระเบียบปฏิบัตินี้ใช้สำหรับลูกค้าและบริษัท Lucky Carrier เท่านั้น การแต่งกายสำหรับพนักงานขับรถ พนักงานขับรถต้องแต่งกายเรียบร้อย โดยสวมใส่ยูนิฟอร์มของบริษัทท่าน สวมหมวกนิรภัย รองเท้านิรภัยหัวเหล็ก แว่นตานิรภัย และถุงมือ และที่สำคัญ ท่านต้องติดบัตรประจำตัวมาด้วยทุกครั้ง ได้แก่ ใบขับขี่รถประเภทที่ สี่ บัตรอบรมผู้บรรจุก๊าซ บัตร เอ ดี อาร์ และบัตรประจำตัวสำหรับเข้ารับแก๊สที่คลังสุขสวัสดิ์ สำหรับพนักงานขับรถที่ยังไม่ได้รับการอบรม ให้ท่านติดต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ใช้บัตรประชาชนของท่านแลกบัตร visitor เพื่อติดต่อเข้ารับการอบรม จากนั้นให้ท่านเข้ารับการอบรมณห้องความปลอดภัยชั้น สอง โดยรอบการอบรมจะจัดขึ้นสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลา สิบนาฬิกา และ สิบสี่นาฬิกา เมื่อการอบรมเสร็จสิ้น แผนกความปลอดภัยจะออกบัตรให้ท่าน เมื่อได้รับบัตรแล้วให้ท่านนำบัตรไปเปลี่ยนที่ป้อมรปภ บี หนึ่ง แล้วจึงเข้ารับแก๊ส สำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมแล้ว ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ท่านนำบัตรพนักงานขับรถสีเหลืองที่แผนกความปลอดภัยออกให้ สแกนที่ป้อมรปภก่อนเข้ารับแก๊ส ขั้นตอนที่ สอง จากนั้นให้ท่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ โดยต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ มิลลิกรัมเท่านั้น ขั้นตอนที่ สาม ให้ท่านฝากวัสดุต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดประกายไฟ เช่น บุหรี่ ไฟแช็ก ไม้ขีดไฟ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไว้ที่ล็อกเกอร์ที่จัดเตรียมให้ ขั้นตอนที่ สี่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถ และความพร้อมของรถที่เข้ามารับแก๊ส เช่น การตรวจสอบการแต่งกาย การสวมใส่ พี พี อี การสวมที่ครอบท่อไอเสีย และที่ครอบแบตเตอรี่ไม่ชำรุด เอกสารที่ต้องจัดเตรียมให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยได้แก่ สำเนาใบขับขี่รถประเภทที่ สี่ สำเนาบัตรผู้บรรจุก๊าซ สำเนาบัตร เอ ดี อาร์ ในส่วนของสำเนาประกันภัยรถ ใบอนุญาตถัง ภาษีรถ ให้ท่านนำสำเนาติดไว้ที่รถทุกครั้งที่เข้ามารับแก๊ส ตัวอย่างบัตรประจำตัวพนักงานขับรถที่ออกโดยแผนกความปลอดภัย ประกอบด้วยชื่อ นามสกุล ทะเบียนรถ วันที่หมดอายุ ผู้อนุมัติ ด้านล่างซ้ายคือ คิว อาร์ Code สำหรับสแกนเข้ารับแก๊ส ในส่วนของวงกลมด้านล่าง สาม จุดนี้ มีไว้สำหรับเจาะบัตรในกรณีที่พนักงานขับรถทำผิดกฎระเบียบ เช่น ไม่สวมหมวกหรือรองเท้านิรภัย แต่งกายไม่เรียบร้อย ไม่ปฏิบัติตามป้ายเตือนภายในคลัง เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยจะทำการเจาะบัตรหนึ่งครั้ง หากท่านถูกเจาะบัตรครบ สาม ครั้ง แผนกความปลอดภัยจะระงับการเข้ารับแก๊สของท่านเป็นเวลา สาม เดือน เมื่อพ้นระยะ สาม เดือน หากท่านต้องการเข้ารับแก๊สที่คลังสุขสวัสดิ์ ท่านต้องเข้ารับการอบรมอีกครั้งที่แผนกความปลอดภัย โดยทุกครั้งที่เจาะบัตร แผนกความปลอดภัยจะออกหนังสือเตือนไปยังบริษัทของท่าน